สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เฮงๆรวยๆนะคะ แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ชื่อ ต้นมหาเฮง หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อไม้หีบงามนะคะ ใบไม้ไม้ใบที่สุดแสนน่ารักค่ะเพื่อนๆ ใบเรียงซ้อนๆกันน่ารักนะคะ ใบหนาค่ะ เนี่ยค่ะ จับจีบขึ้นมาเลยค่ะ เป็นหีบๆขึ้นมาเลยนะคะ สมชื่อนะคะ ชื่อไม้หีบงามนะคะ อ่า เป็นไม้มงคลนะคะ เชื่อว่าบ้านไหนปลูกจะหนุนนำทรัพย์สินเข้าบ้านนะคะ ร่ำรวยเฮงๆสมชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ่า ต้นมหาเฮงเนี่ย วิธีการปลูกเขาชอบดินร่วนค่ะ ทนแล้งได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดนะคะ ชอบแสงแดดจัด การรดน้ำก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าเอาไว้ในที่แสงแดดแดดจัดเนี่ยเขาจะโตได้ดีค่ะ ต้นนี้แม่ดอลล่าได้มาประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็เอาไว้ในร่มเลยค่ะ ก็แปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่โตนะคะ ไม่โตสักที ทอดยอดก็ช้านะคะ พอมาศึกษาดีๆแล้วอ้าว เขาเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด ฉะนั้นแม่ดอลล่าก็จะต้องเปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนกระถางปรุงดินใหม่ โดยการใช้ดินสูตรที่ปลูกไม้ใบก็คือดินหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาต้นไม้ลงปลูกเสร็จแล้ว ก็โรยด้วยดินปลูกด้านหน้า ส่วนด้านล่างกระถางนี่ เพื่อการระบายน้ำที่ดีก็ต้องรองด้วยเศษอิฐเศษถ่าน หรือว่าเศษกระถางแตกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างของการ การ การไม่ศึกษาสิ่งแวดล้อมที่ต้นไม้เขาชอบได้มาก็วางแล้วก็แค่รดน้ำนะคะ รดน้ำก็รดเกินด้วยค่ะ รดวันละครั้งแล้วแบบให้แบบเน้นๆเต็มๆเลยนะคะ ก็ยังดีที่เขาไม่ ไม่เฉานะคะ ต้นมหาเฮงเป็นไม้ที่มีดอกมีกลิ่นหอมนะคะ ดอกเขาสีขาวแล้วก็มีผลนะคะ มีผลกินได้ค่ะ กินได้รสชาติอร่อยนะคะ ตามที่อ่านมาเขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะ แม่ดอลล่าก็ต้องมารอลุ้นว่าต้นนี้เขาจะโตให้แม่ดอลล่าได้ดีไหมเมื่อวางในที่ที่มีแสงแดดจัดตามที่เขาเขาชอบนะคะเพื่อนๆ ก็เหมาะสำหรับปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ ไม้มงคลปลูกไว้หน้าบ้าน อ่า ให้ได้รับแสงแดดเต็มๆ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปวางไว้ในตัวอาคารก็ได้ค่ะ แต่ว่าจัดโซนให้เขาได้รับแสงแดดบ้าง อาจจะเป็น อ่า บริเวณริมหน้าต่างด้านทิศตะวันออกนะคะ ที่แสงส่องถึง หรือว่าริมระเบียงนะคะ หรือเอาไว้ในร่มเลย แต่ว่าสักวันสองวัน ก็เอาเขาออกมารับแดดบ้าง อย่างนั้นก็ได้ค่ะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ เพราะว่าใบของเขาเป็นสีเขียว สวยน่ารักนะคะ ใบหนา นี่ค่ะ ต้นมหาเฮง การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็มีเพื่อนทาง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เขานำ อ่า กิ่งของต้นมหาเฮงนี้ไปปักชำ ก็รากเดินดีค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่ายังไม่ ไม่ได้ลองทำสักวิธีเลยนะคะ อันนี้คืออ่านมา แล้วก็การปลูกนี่ก็ ยังไม่เคยปลูก ซื้อมาแล้วก็แค่รดน้ำ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เดี๋ยว อ่า ตอนแม่ดอลล่าปรุงดิน ปลูกใหม่ จะลงคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆ มาปลูกต้นมหาเฮงด้วยกันค่ะ ถ้าปักชำกิ่งนะคะ ต้นนี้ก็ได้หลายกิ่งเลยค่ะนะคะ เพราะว่า กระถางนี้คนขายให้มาเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นกิ่งตอนนะคะ ให้มาสองกิ่ง ราคาตอนนั้นก็ ซื้อรวมกันสองกระถางกับ ต้นทินแลนเซียพาราไดซ์นะคะ สองต้น ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ นะคะ ไม่เบาค่ะ ราคาก็ ก็ไม่เบานะคะ ที่ซื้อเพราะอะไร หนึ่ง ซื้อเพราะชื่อต้นไม้ <laughs> สอง ความน่ารักของใบนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบของเขาน่ารักมากค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ชื่อต้นไม้เนี่ยดึงดูด สองเท้านี่ให้ก้าวเข้าไปหาต้นไม้เลยนะคะ คืออยากรู้ว่า เอ๊ะ ทำไมตั้งชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็จะไปสังเกต ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาตั้งชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็ มหาเฮงก็เดาว่านะคะ ด้วย ใบของเขาหนานะคะ หนาสวยแล้วก็ผลของเขาเนี่ยจะเป็นออกสี สี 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 สีชมพูนะคะ สีชมพู ตามที่เห็นในรูปนะคะ ก็เป็นสีที่สวยนะคะ เข้าลักษณะ ความมงคล ของ ของแม่สีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ่า ขยายพันธุ์แล้วนำไปเป็นของฝากนะคะ ของฝากได้ค่ะเพื่อนๆ ด้วยชื่อที่ ที่ ที่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า ด้วยลักษณะของใบที่น่ารักนะคะ คนได้ก็น่าจะถูกใจนะคะ คนที่ได้รับของขวัญนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าไม้หีบงามเนี่ย ก็สมชื่อจริงๆนะคะ สวยสดงดงาม ก็ปรุงดินเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางปรุงดินใหม่ ก็มารอลุ้นดูดอกนะคะ ดู ดูผลของเขานะคะ ว่าจะสวยสดงดงามตามที่แม่ดอลล่าเห็นหรือไม่นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ มหาเฮงหรือไม้หีบงามนะคะ ไม้ที่ชอบแสงแดดจัดนะคะ ทนแล้ง ทนแล้งได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้นะคะ แนะนำให้ปลูกต้นนี้เลยค่ะ นะคะ ปลูกต้นนี้ เราก็จะได้ชมต้นไม้สวยๆนะคะ นี่นะคะ เอาล่ะ นี่แหละคืองานของแม่ดอลล่าที่จะต้องปรุงดินปลูกต่อไปค่ะ และแม่ดอลล่าจะมาพาเพื่อนๆมาดูเจ้านี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองใบล่างสุดนะคะ เห็นไหมคะ เขาเอนลงแล้วนะคะ แม่ดอลล่าเห็นเขาเอนอย่างนี้นะคะ อ่า มีใบหนึ่งที่ที่เขายุบตัวไปแล้วนะคะ เห็นเขาเอนอย่างนี้ แม่ดอลล่าก็หาไม้นึงค่ะ มาค้ำเขาไว้ โอ้โห คือเขาไม่ชอบอย่างนั้นนะคะ ให้เขาเอนอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ ให้เขาเอนลงอย่างนี้ เป็นไปตามธรรมชาติของเขานะคะ พอตกเย็น พอตกเย็น เขาก็จะขึ้นมาเองนะคะ เขาจะ เขาจะ อ่า พยุงก้านของเขาขึ้นมาเองอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นี่คือสัญญาณของการยุบตัวของใบถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องหาอะไรมาค้ำนะคะ มาดามนะคะ ไม่ต้องช่วยเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเขา อ่า ปรับตัวเอง เมื่อ อ่า กลางคืนมาถึงเขาก็จะเด้งใบขึ้นมานะคะ จนถึงช่วงเช้า ช่วงสายๆเขาก็จะเอนลงจนกว่าใบของเขาจะไหม้และยุบตัวลงจนเหลืองเลยค่ะ เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่วงเย็นแม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาดูใบที่ห้าของเข่งน้องนะคะ เริ่มคลี่ใบแล้วค่ะ นะคะ ส่วนใบที่ห้าของเข่งพี่เนี้ย กำลังที่จะแทง แทงหางออกมานะคะเพื่อนๆ อุ้มท้องแก่แล้วค่ะ ใกล้คลอดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ส่วนบอนดำเนี่ยแบบ <laughs> ใบใหญ่มาก ใหญ่เวอร์นะคะ กี่ฝ่ามือเข้าไปแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังกัดสีค่ะ กำลังกัดสีได้สวย นะคะ อันนี้ใบ ใบ ใบ ล่าสุดนะคะ ตอนนี้คือนางก็อุ้มท้องอีกแล้วค่ะ ใบนี้อุ้มท้องอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ การอุ้มท้องของนาง เนี่ยรอยนูนตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ไม้ใบนี่ค่ะจะอุ้มท้องอย่างนี้นะคะ รวดเร็วทันใจดีค่ะนะคะ ค่ะ ช่วงเที่ยงแม่นาล่าก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบนะคะ ต้นไม้มงคลด้วยค่ะ ชื่อ ต้นมหาเฮงหรือไม้หีบงามนะคะ คลิปที่แม่ดอลล่าจะปรุงดินปลูก แม่ดอลล่าจะ ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปมาชมต้นไม้สวยๆกับแม่ดอลล่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ